เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Peroxide นะครับ เออ เกมนี้เรียกได้ว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ โอ้โห ทุกคลิปผมเด้งขึ้นหลักพันหลายคลิปเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากด Like เข้ามากด sub ให้กันนะครับ วันนี้ครับผมมาตามหลายๆคอมเมนต์ละกันไม่ใช่คอมเมนต์เดียวแล้วรอบนี้ก็คือหลายๆคอมเมนต์มักจะถามเข้ามาว่าพี่เกมเนี้ยมันมี อ่า reroll ในส่วนของตัว skill ใช่ไหมพี่ก็คือมันหาได้แต่ว่าไอ reroll status ตรงเนี้ย เออมีไหม ต้องต้องทำยังไงต้องเสีย Robux หรือเปล่าหรือว่าเกมนี้ไม่มีจะต้อง wipe หรือว่าลบ save อย่างเดียวเท่านั้นอ่ะวันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้ให้นะครับคำตอบก็คือเกมนี้มีนะครับในส่วนของการรี status มีนะฟรีด้วย เออไม่เสีย Robux เลยแต่ว่าใช้เป็นเงินในเกมแปดร้อยบาท และผมหาจุดมันเจอแล้วด้วยนะครับ เอออยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ไหนมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูมาเข้าเรื่องกันวันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงเนาะโอเค ก็อย่างที่เห็นเลย ถ้าสังเกตดีๆสปิริตผมจะลงไปสองร้อยแปดสิบ Strength ศูนย์ Vitality ศูนย์ส่วนอันเนี้ย มันจะอยู่ตามนี้เลยก็คือผมอะไปลองลบมาแล้วเอ้ยไปลองรี status มาแล้วสรุปได้จริงนะครับรีได้จริงเลยรีเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้อัดในสองตัว footage เอาไว้นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะตอนวันนี้อาจจะแค่พาไปคงไม่ได้รีให้ดูเพราะมันเสียตั้งแปดร้อยเนาะเงินก็หายากเอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าโอเคตามผมมาเลยดีกว่าขั้นแรกครับ ไม่ว่าคุณจะเกิดตรงไหนคุณกด skill เลขแปดตรงนี้ที่ผมมี skill นี้นะ skill นี้ ดูเมาส์ผมนะกดปุ๊บใช้หนึ่งทีมันจะระบุไอคอนต่างๆในเกมนะครับ ให้คุณหันไปฝั่งนู้นเห็นไหมคุณเห็นฝั่งนู้นไหม อ่าฝั่งนู้นนะสมมุติว่าคุณมาเริ่มฝั่งอุราฮาระฝั่งนี้นะที่มันอยู่ข้างๆยิมฝั่งเดียวกับผมนะสมมุตินะ ให้คุณหันไปฝั่งนู้นปุ๊บ สังเกตดีๆมันจะมีรูปเงินเยนอยู่ตรงนี้ คุณเห็นรูปเงินเยนไหม อ่ารูปเงินเยนอันนี้นะอันนี้อ่ะเดี๋ยววิ่งไปเลย ป่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผม อ่ากอคลิปให้แล้วกันนะครับมันจะได้ไวหน่อยเนาะ โอเคป่ะ let's go โอเคมาถึงวันที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ไม่ใช่ร้านนี้นะที่เราจะพาไปแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวร้านนี้นะครับนี่เลยมาตรงนี้ นี่ไงเขาเพิ่งเพิ่มไอคอนมานะครับ เป็นลูกศรนะ กดคุยได้เลยปุ๊บ นี่เลย I want to re ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด my combat ability กดไป แปดร้อย ปุ๊บ พอคุณกดปุ๊บเนี่ยนะ เขาจะทำการ re strength vitality spirit ทิ้ง สาม ค่านะครับ ส่วน status ที่จะเหลือไว้คือ support status ส่วนนี้จะไม่ถูกรีนะ ส่วนนี้จะไม่ถูกรี มีเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ เออ ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับ แค่นี้เองจบแล้ว เห็นไหม มีแค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถเลือกอัพกันได้ใหม่เนาะ แล้วก็ผมจะแนะนำว่านะ แนะนำว่าตรง ตรงเนี้ย ถ้าถามว่ามันเก็บคืนมายังไง ตอนเพิ่มคุณเพิ่มยังไง เออ คุณก็กลับไปทำแบบนั้นเหมือนเดิม เหมือนเล่นใหม่ แต่เวลไม่หายนะ เวลเราไม่หาย ไม่ต้องตกใจนะ เราก็แค่ต้องไปนั่งสู้กับอูราฮาระใหม่ หรือไม่ก็นั่งลงดันใหม่นะครับ หรือไม่ก็นั่งทำ quest board ใหม่เพื่อให้แต้มตัวนี้เพิ่ม ผมบอกเลยว่า <laughs> ผมนั่งกว่าจะอัพกลับมาเนี่ย ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้เลยนะครับ ก็นานพอสมควรเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมา เออ ผมลืมบอกไป การรี status ตรงนี้นะครับ มันจะมีเงื่อนไขในการรีอยู่อย่างหนึ่ง มันจะมีเงื่อนไขในการรีอยู่อย่างหนึ่ง ฟังดีๆ เงื่อนไขคือมันจะต้องมี หนึ่งร้อยแปดสิบ point รวมกันขึ้นไป get feel ปะก็คือเราจะต้องมี สาม ค่าตรงเนี้ย รวมกันแล้วอ่ะ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่งั้นมันจะไม่ให้รีนะ เออ ก็เรียกได้ว่าประมาณว่าเราต้องเวลสูงระดับหนึ่ง แล้วก็จะต้องมีในส่วนของตัว point ที่ค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะครับ ที่อัพรวมกันแบบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างเช่น อ่า ก่อนหน้านี้ผมลง strength ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผมลง vitality ไป สามสิบ อ่า ประมาณเนี้ย พอมารวมกันมันอยู่ที่ สองร้อย นิดๆ อ่า แล้วพอมาคุยอ่ะ มันจะให้เราทำการลบ save เอ้ย ลบ save อะไรล่ะ รี status เออ มันจะให้เราทำการรี status นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ อย่าลืมนะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลอะไรก็สามารถรี status ได้ หรือว่าเวลอะไร หรือว่า point เท่าไหร่ก็รีได้ ไม่ใช่นะ มันมีเงื่อนไขนะครับ เออ ดูให้จบอย่ากดข้ามล่ะ เดี๋ยวหาว่าสอนไม่ดีอีกนะ โอเค มาเรื่องต่อไปของเราดีกว่านะครับ วันนี้ผมแถมให้หัวข้อหนึ่งเนาะ ก็คือมีน้องๆหลายคนชอบถามเข้ามาว่า เออพี่มันเกมเนี้ยมันสามารถรีเผ่าได้ไหม เออ หลายๆคนน่ะจะถามเข้ามารีเผ่าได้ไหม หรือว่ามันมีลบ save ไหมพี่ อะไรอย่างเงี้ย ผมเล่นเผ่านี้แล้วไม่ถูกใจอยากจะเปลี่ยน หรือว่าแบบอยากจะเปลี่ยนไปเล่นกับเพื่อน อยากจะเปลี่ยนเผ่านู่นนั่นนี่ ถามว่ามีไหมก็มีนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลย ก็เหมือนเดิม กด skill นี้เสร็จดูไอคอนนะครับ มันจะเป็นรูปนี่เลยรูปบวกสัญลักษณ์โรงพยาบาลไปเดี๋ยวไปกันเลย โอเค มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยละ นี่เลยให้เราคุยกับคุณพยาบาลคนนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ I want to start over again ผมกดไม่ได้นะ กดแล้วมันอาจจะไปเลย <laughs> ก็เลยจะไม่ได้กดให้ดู แต่ว่านี่ครับ ตัวลบเซฟหรือว่าตัววิปนะ เออ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเผ่าจะรีเผ่ามีวิธีนี้วิธีเดียวนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มเดียวรู้เรื่อง แล้วก็เกมนี้สามารถเปลี่ยนเพศได้ด้วย โคตรดีเลย เออ ใครที่แบบ เอ้ย กูอยากเป็นผู้หญิงว่ะ เบื่อแล้วผู้ชายอยากดูนมตัวละครนี่เลย <laughs> I want to switch my gender นะครับ gender ก็เพศนั่นแหละนะครับ เสียพันเดียวในเกมเนาะ เปลี่ยนได้เลย แต่ผมแบบ เลือกตัวละครมาไว้แบบส่องนะส่องส่อง <laughs> แต่กูเอาอันนี้มาติดอกแล้วมันไม่เห็นร่องอ่ะ อืม ดูดิ ทรงเจด้วย ผมมาละทิเจตัวจริง อ่ะ หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเสริมเพิ่มเติมแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวขอนึกแป๊บนึงนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยว อ่า ไม่น่ามีแล้วล่ะวันนี้ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวความรู้เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวจะมาฝากกันคลิปหน้า แล้วก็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  เกมนี้นะปัจจุบันมี code แจก support ผู้เล่นแบบโคตรดี แจก code เพิ่มสล็อตตัวละครหนึ่งตัวละคร เออ เป็นไง เกมมันโคตรดี แล้วก็แจกเพิ่มตัว อ้อย ตัวอะไรเนี่ย อ๋อนี่ตัวนี้นี่เอง โอเค แป๊บนึงนะ กวนไม่เข้าเรื่อง ไป นี่โดนงูรัดไปดิไอ้น้อง ตายไหม ไม่ตาย เอานี่ไปแดก อืม ตายไหม ก็ยังไม่ตายอีก อ่ะมันต้องโดนงูฉก โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงนะ เรียบร้อย <laughs> แรงไอ้น้องบอกเลย อ่ะ มาเข้าเรื่องกันก็คือเกมนี้ครับทำการแจก code เมื่อตอนประมาณตีสองหรือตีสามนี่แหละ ผมยังนั่งฟาร์มอยู่ มีการแจกในสองตัว code เพิ่มสล็อต โอ้ย อะไรนักหนาวะในชีวิต โอเค มีการแจกคอร์สเพิ่มคอร์สอะไรล่ะ code เออ มีการแจก code เพิ่มสล็อตตัวละคร ให้สามารถสร้างตัวละครเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องนะครับหนึ่ง code แล้วก็ได้ในส่วนของตัว reroll ด้วย ยี่สิบ อัน แล้วก็มี code มาใหม่เมื่อเช้านี้เลย เมื่อตอน เก้าโมง อีก สิบห้า reroll เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้ description นะครับ แต่ไม่รู้ว่า code เพิ่มสล็อตเนี่ยจะหมดหรือยังนะจะหมดเวลาหรือยัง เดี๋ยวจะรีบทำรีบตัดรีบลงให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้ได้กันเนาะโอเค วันนี้ไม่รบกวนเวลาละใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NUTNGa กันด้วยนะครับ ตอนนี้จะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย sub แล้วช่วยกันหน่อยนะ นะครับ นิดเดียว คนละไม้คนละมือนะฮะอ่ะโอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายจ้า